โรงเรียนของเราเปิดเทอมแล้ว เอาละส่งรายงานกันได้ทุกๆคน ว่าแต่ใครจะเป็นคนส่งก่อนกันล่ะฮะอืมจูเนียร์ก็แล้วกัน มาออกมาหน้ากระดานหน่อยเร็วๆผมผมละฮะ ก็ได้ฮะ ทุกๆคนต่างก็สนใจพร้อมที่จะฟังกันแล้ว ปิดเทอมนี้ผมทำอะไรบ้างนะหรอ ในวันที่แสนจะอบอ้าวในช่วงปิดเทอมวันหนึ่ง พ่อกับแม่ผมตัดสินใจที่จะไปธนาคาร ธนาคารธรรมดาธรรมดาที่มีคนทำงาน แล้วก็ยามเฝ้าแบบทั่วๆไป เราก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากันนิดหน่อย ผู้คนจะได้ไม่หวาดกลัวเวลาที่เห็นหน้าเรา สวัสดีครับคุณหมอ เชิญเข้ามาด้านในได้เลยครับอ๋อ มันอาจจะเป็นเอ่อเจอฟันเหล็กของผมน่ะ ขออนุญาตนะครับคุณ ที่ผมจะต้องสแกนตรวจคุณน่ะ อ๋อ อะไรกันเนี่ย แปลกจังเลยแฮะอ๋ออนั่นเครื่องช่วยฟังของเขา เขาแก่งำเหงือกจนหูตึงไปหมดแล้ว ผ่านผู้รักษาความปลอดภัยมาเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วทีนี้ก็ได้เวลาสนุกสนานกันแล้ว สวัสดีค่ะ มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะอ๋ออ๋อมีสิครับ ก็ช่วยพวกเราแบบนี้ยังไงล่ะ <laughs> ยกมือขึ้นท่วมหัว ที่นี่แหละงานก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วฮะพ่อกับแม่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย และแน่นอนว่าผมก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ก็พูดกันตามตรงแล้ว การปล้นธนาคารเป็นเรื่องปกติของพวกเราเลยล่ะ เราเรามีเงินแค่นี้ โอ้ perfect เลย งั้นเราเอาไปเลยก็แล้วกัน เราจะต้องไปกันแล้วนะ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจพวกเรานะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย นี่จ้ะลูกจ๋า เอาเงินนี้ไปซื้อไอติมกินนะลูก โอ้ว้าวว้าวว้าวทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นของผมละฮะ และนั่นก็คือเรื่องราวครั้งแรกที่ผมได้เงินค่าขนม ว้าว สุดยอดไปเลย ใช่แล้วละจูเนียร์ทำให้ทุกๆคนประทับใจอย่างมาก และหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสไตล์ของผม เรามาลองอะไรใหม่ๆที่ดูบ้าคลั่งหน่อยดีไหมลูกจ๋าฮาร์ดี้วินน่ะรู้วิธีทำผมด้วยนะ อ๋อ วิธีแปลกๆนะ แต่ว่าคุณพ่อนั้นไม่ชอบใจเอาซะเลย และพวกเขาก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกครั้งโอ้ยชอบทะเลาะกันจังเลยเนาะ มานี่มาลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะทำให้ลูกดูเป็นมาดแมนเอง คาวบอยอย่างนั้นล่ะคะทำเป็นเล่นไปได้คุณนี่ อย่างนี้เหรอคะที่เรียกว่ามาดแมนน่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ดูเด็กหล่อคนนี้สิคะคุณ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราลอง เย้พ่อกับแม่ตกลงกันได้สักทีฮะ ผมก็ชินกับลูกใหม่ของผมในพริบตาเดียวเองฮะ หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวทะเลกัน เราก็เหมือนกับครอบครัวคนอื่นๆนั่นแหละอ้ออ้อแล้วผมก็มีรูปจากที่ผมไปเที่ยวทะเลมาด้วยนะฮะ ทีนี้ก็โพสท่าแบบนี้กัน เยี่ยมค่ะเยี่ยม ขออีกรูปหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะคะคุณ หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็แยกย้ายไปผ่อนคลายสำหรับผมก็ได้เวลาลงมืออ๋อแพงเกิลหลับสนิทเลยอ๋อใช่ใช่แถมยังนอนกรนอีกด้วยแหละ เอาละได้เวลาสนุกสนานกันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นจะต้องถมทรายฝั่งพ่อก่อน ยิ่งทรายเยอะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แบบนี้แหละใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่ายังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อก็ลูกบอลไง อ้าวมันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ แค่ใช้หัวคิดนิดๆหน่อยๆเอง <laughs> ทีนี้เราก็ได้หมวกปาร์ตี้มาใบหนึ่งละ เขาน่ะไม่ได้สงสัยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ว้าว perfect โอ้ใครมาทิ้งลูกบอลเอาไว้แถวนี้กันล่ะเนี่ย ว้าวว้าวคุณพ่อรำคาญซะแล้วสิที่นี่ก็ได้เวลาไปหาคุณแม่แล้วจูเนียร์ก็คิดวิธีมาแกล้งเธอเหมือนกันฮาร์ดี้วีนน่ะดูแลผิวของเธอเป็นอย่างดีและผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเธอแล้วใช่แล้วละฮาร์ดี้จะต้องไม่ชอบแน่นอนไปก่อนนะฮะมามี่ ที่นี่ก็แค่ต้องปล่อยให้พระอาทิตย์ทำหน้าที่ของตัวเองไปเอาโอ้โอ้ยหน้าผากของฉันสติกเกอร์ bad boy อย่างนั้นเหรออะไรกันเนี่ยนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมใครบังอาจมากล้าทำกับฉันแบบนี้ดูเหมือนว่ารอยนั้นจะอยู่บนหน้าผากของเธอไปอีกนานแสนนานโอ้โอ้แย่แล้วจะให้แม่เจอตัวผมไม่ได้เด็ดขาดนะฮะอ่าพวกเขาดูไม่ค่อยจะ happy กันสักเท่าไหร่เนาะและแล้วพ่อกับแม่ก็เดาว่าผมเป็นคนทำได้เวลาให้เจ้าเด็กน้อยคนนี้ไปว่ายน้ำเล่นซะแล้วละแต่ว่ามันจะไม่สนุกแน่นอนโอ้โหตอบโต้ได้เร็วมากก็ใช่นะสิจูเนียร์น่ะเก่งไม่ใช่เล่นเลยละผมทำแบบนี้ฮะคอยดูผมเอาไว้ให้ดีนะฮะว้าวว้าวดูเหมือนว่าเราจะมีไอดอลคนใหม่ในห้องเรียนแล้วสินะเอาละเราคุยกันถึงไหนกันแล้วนะอ๋อใช่ตอนที่เราไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกันพ่อกับแม่ผมก็ไปเดินเล่นกันตามปกติทั่วไปและแน่นอนว่าการผจญภัยจะต้องตามมาโอ้สกูตเตอร์นี่นะว้าวแจ๋วดีจังเลยขโมยดีกว่าไม่นะไม่มันเป็นของฉันอ๋อเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะผมว่าพ่ออย่าไปทะเลาะกับแม่เลยฮะผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาอะไรสนุกๆกว่านี้ทำว้าวคนขับรถคนนั้นใส่แว่นตาเท่ดีนี่อ๋อแถมรถก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยนี่คุณครับขอแว่นหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยนี่เอากลับคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เจ้าเด็กน้อยอ๋อฝันไปเถอะครับผมก็กล่าวว่าจะเอารถคันนี้ด้วยเหมือนกันโอ้โหไอ้เจ้าเด็กตัวแค่เนี่ยไปเอาพลังมาจากไหนกันล่ะเนี่ยส่วนฮาร์ดี้วีดกับแพงเกิลก็มาถึงแล้วโอ้ดูนั้นสิคะจูเนียร์น้อยของเรานี่นาอุ้ยเยี่ยมไปเลยจ้าลูกจ๋าเอา high five กันหน่อยที่นี่เรามาแข่งขันกันดีกว่าเนอะเนอะโยโฮโยโฮ เราก็ได้แข่งขันกันที่สวนสาธารณะและแน่นอนว่าผมนั้นเป็นผู้ชนะ <laughs> พ่อกับแม่ก็เลยพาผมไปยิงปืนเพื่อเป็นรางวัลให้กับผม นี่มันปืนอะไรกันเนี่ยไม่เอาอะนี่มันสำหรับเด็กทารกเราต้องการอะไรที่มันแรงกว่านี้แต่ว่าขอโทษทีนะครับเราก็มีอยู่แค่นี้เองแหละโถนะเสียดายจังงั้นก็ใช้ปืนของเราเองก็ดีกว่าอย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่ายอดเยี่ยมพร้อมหรือยังทุกๆคนใช่ผมว่าพวกเขาทำผู้ชายคนนี้กลัวจนขี้หดตดหายแล้วล่ะคุณจะต้องยิงเข้าตรงกลางเป้านะครับนี่นี่คือกฎกติกาครับครับของมูมูครับผมโหเขาเกือบจะไม่รอดอยู่แล้ว นี่เรายังไม่เสร็จกันนะแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นะนั่น จูเนียร์เอ้ยถึงเวลาที่ลูกจะต้องทำอะไรที่มันยากขึ้นแล้วล่ะ อันที่จริงแล้วผมก็สงสารผู้ชายคนนั้นอยู่นะแต่เขาก็โชคดีที่ผมน่ะยิงโดนเป้าอย่างจังอยากจะรู้กันหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเอาเลยสิเอาเลยทุกคนอยากจะรู้กันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากนั้นเราก็ไปปิกนิกกันสนุกสนานมากๆเลยด้วยเรามีผ้าปูนุ่มๆแล้วก็ตะกร้าที่เต็มไปด้วยผลไม้เราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะจะบอกให้นี่พากันเชื่อกันด้วยเหรอแน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยสักนิดเราก็ได้ปิกนิกกันตามสไตล์ของเราเองครอบครัวคนอื่นๆชอบที่จะได้อยู่นอกบ้านแบบเงียบสงบกันอยู่หรอกนะ แต่ว่าครอบครัวของเรานั้นพร้อมที่จะทำลายทุกๆอย่าง เราก็มีไอเดียเต็มหัวไปหมดเชื่อผมเถอะ ปิดตาเอาไว้นะลูกปิดตาเอาไว้ลูกไม่อยากจะเห็นสิ่งนี้หรอกเชื่อแม่ดินายต้องการอะไรจากพวกเราไม่ทราบจูเนียร์ก็เลยตัดสินใจที่จะผูกมิตรส่วนฮาร์ดี้กับแพงเกิลนั้นก็กำลังแสดงโชว์อยู่ ดูเหมือนว่าจูเนียร์จะชอบครอบครัวนี้เขาแล้วสิพอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้วป้าป้ากลับบ้านกันเถอะทุกๆคนนี่กลัวอะไรของพวกเขากันล่ะเนี่ยแต่ว่าการแสดงของครอบครัวนี้ยิ่งอันตรายมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อไม่มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยโยสุดยอดไปเลยฮะและแน่นอนว่าผมไม่ได้ลืมเพื่อนๆหรอกนะอุ๊ยอยากจะรู้จังเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ก็มีอยู่วันหนึ่งผมกับเพื่อนๆกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่โอ้ยเปลี่ยนช่องสักทีเราก็ดูเรื่องนี้กันไปแล้วนะ มีแต่การ์ตูนการ์ตูนก็พวกเขาชอบกันน่ะแต่ว่าจูเนียร์นั้นเบื่อแล้วสิเขาหาวิธีมาแกล้งคนอื่นได้เสมอนี่เธอทำแบบนี้ทำไมกันน่ะฮะเปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะสำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆทะเลาะกันยกใหญ่แล้ว อ๋ออ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะพวกเขาก็ชินกับพฤติกรรมของผมแล้วล่ะโหว้าวนี่มันการ์ตูนแบดบอยตอนใหม่นี่นาอะไรกันนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของฉันที่อยากจะดูเลยนะฉันเกลียดเกลียดแบดบอยใจเย็นๆก่อนนะจูเนียร์มันก็แค่การ์ตูนเองไม่มีทางฉันไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอกนะว้าวว้าวรูปปั้นนี้สวยดีนะและแล้วเธอคิดจะทำอะไรกันนะฮะนี่แน่ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยอ๋ออรีบไปจากที่นี่กันดีกว่าเนอะโอ้พ่อกับแม่นี่เนาะพวกเขามารับจูเนียร์กลับบ้านน่ะครูครูให้คะแนนเต็มสำหรับการบ้านเลยก็แล้วกันนะ คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ที่กลายเป็นจอมวายร้ายของเราหรือเปล่าคุณอยากจะใช้เวลาในช่วงปิดเทอมกับพวกเขาไหมเอ่ยบอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวที่บ้าระห่ำตอนใหม่ๆจากช่องของเรายังไงล่ะฮะ